แล้วก็ถึงแล้วนะครับสำหรับสวนสัตว์ทุ่งพระลาดนะฮะเป็นครั้งแรกของพี่เนโตนะครับนี่มานี่เลย นี่ก็พา พี่เนโตนะครับมาเที่ยว สวนสัตว์นะครับเป็นครั้งแรกนะฮะ นี่ก็เดินใหญ่เลยฮะ อะไรวะเฮ้ย อะไรเนี่ยสวัสดีครับเร็ว อ้าวไม่ ครับหน่อยดิเอา งงเดิน เดินอีกไปไปไป นี่ฮะแล้วทีนี้ตอนนี้เรามาถึง สวนนกแล้วฮะ เอาคุณแม่ จูงน้องหน่อยดิ ไป ดูนะครับว่าเข้ามาสวนนกแล้ว พี่เนโตจะ ได้ดูนกอะไรบ้างนะฮะ เอาเฮ้ย เสียงอะไรวะ มันเสียงอะไรวะ นู่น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 ทางขวานู่น นี่ไง เจ้าของเสียงมันอยู่นี่ไง ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะมันนกอะไรฮะ ไปกันต่อ <laughs> มาฮะโอ้ตอนนี้นะครับมาในสวนนกนะครับแต่ ไม่นะ พี่โตไปไล่ตามไก่แล้วนะฮะตอนนี้ นี่ไง จะทันแล้วนะเนี่ยไปจะวิ่งไป เสียดายนะฮะ นาทีแบตหมดซะก่อน เจอกัน EP หน้าครับ